สวัสดีครับ ผมชื่อ SUTIVAT ธีวัฒน์คณะวันนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องของ Smart Bicycle ครับ Smart Bicycle คืออะไร ในยุคดิจิทัลแบบปัจจุบันคำว่า Smart Bicycle ไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดา แต่คือรถที่ฉลาดครับ สามารถวิเคราะห์ สื่อสาร และตัดสินใจได้ด้วยตนเอง โดยใช้เทคโนโลยี และระบบอัตโนมัติ เช่น กล้อง เซ็นเซอร์ จี พี เอส และระบบควบคุมต่างๆ ครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้รถสามารถเลี้ยว หยุด หรือเตือนภัยได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาคนขับตลอดเวลา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการยานยนต์ครับผม ต่อไป Smart Bicycle กับ IoT ครับผม แต่ถ้า Smart Bicycle สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและสิ่งรอบตัวได้ล่ะครับ นั่นแหละคือบทบาทของ IoT หรือ Internet of Things ครับ ทำให้รถยนต์สามารถรับข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ เชื่อมต่อกับกล้อง ซี ซี ที วี ระบบสัญญาณไฟ หรือแม้แต่รถคันอื่นบนถนน ตัวอย่างเช่นเลยคือหากมีอุบัติเหตุด้านหน้ารถสามารถรู้ล่วงหน้าและเลือกเส้นทางใหม่ได้โดยอัตโนมัติ หรือในสภาพการจราจรหนาแน่น ระบบสามารถปรับพฤติกรรมการขับขี่ให้เหมาะสม เช่น ลดความเร็วลง หรือเบรกอัตโนมัติครับผม อีกส่วนหนึ่งคือ Cloud Application ครับ ที่ช่วยให้ Smart Bicycle ฉลาดขึ้น เบื้องหลังความอัจฉริยะของรถยังมี Cloud Application ที่ทำงานร่วมกันอยู่ครับ ข้อมูลจากรถจะถูกส่งไปยัง Cloud เพื่อประมวลผล และส่งกลับมาในรูปแบบคำแนะนำ ระบบนำทางอัจฉริยะ การวางแผนเส้นทาง และการแจ้งเตือนสภาพถนนครับล้วนเป็นผลจากการวิเคราะห์บนคลาวด์จึงไม่แปลกที่รถยนต์ในปัจจุบันจะสามารถติดต่อศูนย์ซ่อม ตรวจสอบสุขภาพรถ หรืออัปเดตซอฟต์แวร์ได้ทันทีครับผม ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของแอปพลิเคชันนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันหลายตัวที่ช่วยให้ผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าสามารถใช้งาน Smart Bicycle ได้เต็มประสิทธิภาพผ่าน IoT ตัวอย่างที่น่าสนใจเลยคือแอป eVolt เอ็ม อี เอ อี วี และ PlugShare ครับ ตัวอย่างเช่นของแอป eVolt เนี่ยจะเป็นรถแอปแอปชาร์จรถไฟฟ้าสัญชาติไทยที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถค้นหาสถานีชาร์จ ดูสถานะหัวจ่าย และจองเวลาใช้งานได้ล่วงหน้าครับ ในส่วนของ เอ็ม อี เอ อี วี จะเป็นแอปจากการไฟฟ้านครหลวงโดยตรงเลยครับ ที่รองรับการจ่ายเงิน ควบคุมการชาร์จ และแสดงแผนที่ของสถานีชาร์จครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง PlugShare ครับ PlugShare เนี่ยจะเป็นแอประดับโลกที่มีฐานข้อมูลการชาร์จจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ ผู้ใช้งานสามารถใช้รีวิวจุดชาร์จ ดูสถานะหัวจ่ายและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ใช้คนอื่นได้ครับผม ต่อไปข้อดีของ Smart Bicycle หรือ อี วี นะครับ Benefit of อี วี Smart Bicycle หรือยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เป็นแค่รถที่ทันสมัย แต่ยังมอบประโยชน์รอบด้านที่ส่งผลทั้งต่อโลกและชีวิตประจำวันของเราครับผม ข้อแรกเลยคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะ อี วี ไม่ปล่อยมลพิษทางอากาศครับ ช่วยลดภาวะโลกร้อนและเสียงรบกวนลงได้ ข้อที่สองเลยคือประหยัดค่าใช้จ่ายทั้งในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าที่ถูกกว่าน้ำมัน และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าครับ และข้อสุดท้ายคือยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยระบบขับขี่อัจฉริยะที่ทำให้การเดินทางสะดวกปลอดภัยและลดความเครียดลงครับ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของ Smart Bicycle อย่างเต็มรูปแบบครับผม ท่านี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม Thank you ครับ